สวัสดีจ้ะทุกคนมาดามเมาคลิปนี้เจ๊จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราดพร้อมแจกแจงค่าใช้จ่ายตลอดทริปทั้ง สาม วัน สอง คืนสำหรับ สี่ คนว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ คนที่อยากตามรอยเที่ยวเกาะกูดแบบเจ๊เนี่ยจะได้วางเก็บเงินกันถูกนะจ๊ะนี่เป็นราคาสำหรับ สี่ คนนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเจ๊จะแจ้งราคารวมและราคาต่อคนให้ด้วยนะจ๊ะไปดูกันเลยจ้า เริ่มจากการเดินทางในทริปนี้นะจ๊ะ เราขับรถกันไปเองจากกรุงเทพไปถึงท่าเรือ ขับรถจากท่าเรือกลับกรุงเทพก็คือไปกลับอะเราขับรถกันเองนะคะทุกคน ค่าน้ำมันทั้งหมดเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากขับรถเนี่ยรู้สึกว่าจะมีรถบัสไปรับจากที่ถนนข้าวสารด้วยนะจ๊ะ ก็ค่าเดินทางจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไอ้ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ แต่เรามันสายแบบสายแวะสายกินก็ขับรถกันไปนะคะ สองพันห้าร้อย บาทด้วยกันสำหรับค่าน้ำมันในทริปนี้จ้ะ
เช้าแค่ไหนอะมอเตอร์เวย์ เค เอฟ ซี ร้านอาหารยังไม่เปิดเลยอะ
เออ ยังไม่ตีสี่เลยตอนเนี้ย
เออ
ค่าเรือข้ามเกาะ สี่ คนค่ะไปและกลับนะจ๊ะ สี่ คนรวมกันแล้ว สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท ตกคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะจ๊ะ เราเดินทางไปที่ออฟฟิศบุญศิริเฟอร์รี่นะคะทุกคนที่ท่าเรือแหลมศอก เราจะต้องมาเช็คอินก่อนเรือออก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะทุกคนคะ โดยเอา voucher ไปเปลี่ยนเป็นบัตรแล้วก็สติกเกอร์เพื่อขึ้นเรือที่เคาน์เตอร์เช็คอินตามภาพนี้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีรถพาไปขึ้นเรือที่ท่าเรืออีกทีหนึ่ง อันนี้เจ๊ขอโน้ตไว้นิดนึงตอนเราไปอะเราไม่รู้ว่าต้องจองที่จอดรถด้วยค่ะเธอ แล้วตอนช่วงที่ไปเป็นช่วง peak high season วันที่ห้าธันวาที่จอดรถเต็มค่ะทุกคนเราก็ต้องเอารถไปจอดตากแดดที่ลานจอดรถอีกที่หนึ่งก็จะมีความแบบเสียเวลาหน่อยนะคะเลยอยากแนะนำให้ตอนจองเรือไปกลับเนี่ยจองที่จอดรถในร่มกับท่าเรือไว้เลยนะจ๊ะปกติจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมง จะถึงตัวเมืองตราดนะคะแล้วก็เดินทางจากตัวเมืองตราดไปท่าเรือแหลมศอกอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล เพราะงั้นนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเจ๊ถึงบอกให้ทุกคนเผื่อเวลาหลวมๆสักหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เรือจะออกจากท่านะจ๊ะพวกเจ๊เนี่ยก็คือออกจากกรุงเทพตีสามนะคะทุกคนฟังไม่ผิดตีสามไปถึงตัวเมืองตราดเจ็ดโมงครึ่งก็เลยมีเวลาที่จะเดินตลาดเช้าในตัวเมืองที่มีของกินอร่อยๆแปลกตาราคาดีมีให้เลือกละลานตามากแล้วค่อยไปที่ท่าเรือนะจ๊ะเรือที่เราจองจะเป็นเที่ยว สิบโมงสี่สิบห้านาทีจ้ะในเรือเนี่ยจะมีทั้งโซน open air โซนห้องแอร์แบบเย็นสบายให้เลือกนั่งเลยมีห้องน้ำในเรือที่ค่อนข้างสะอาดนะแต่ว่าเจ๊แนะนำให้พกทิชชู่เปียกกับทิชชู่แห้งติดตัวไปด้วยสักหน่อยจะดีมากเลยค่ะทุกคนเจ๊ออกจากท่าเรือ สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะถึงฝั่งเที่ยง สิบสี่นาทีจ้ะประมาณชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะในการเดินทางนี้ท่าเรือที่เราไปคือท่าเรืออ่าวสลัดที่เกาะกูดนะจ๊ะใครพักโรงแรมไหนรีสอร์ทไหนเนี่ยจะมีคนคอยบอกว่ารถของเราหมายเลขอะไรนะคะเพราะว่าแต่ละรีสอร์ทเนี่ยจะมีรถมาจอดรอลูกค้าเพื่อที่จะพาไปที่รีสอร์ทนั่นเองตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะรวมอยู่ในค่าเรือไปกลับแล้วนะจ๊ะพอขึ้นรถแล้วเนี่ยก็จะถึงเวลาชมธรรมชาติแล้วจ้าสองข้างทางก็คือต้นไม้ครึ้ม สูงใหญ่มีเสียงจักจั่นเสียงจักจั่นร้องประสานเสียงเหมือนวงซิมโฟนีเลยเธอเอ้ยขอบอกว่าตอนขึ้นรถเนี่ยให้จับตัวรถแน่นๆนะจ๊ะเพราะเส้นทางมันคดเขียวมากเธอขึ้นเนินแบบโอ้โหใช้ได้เลยจ้ะสามสิบนาทีผ่านไปเราก็ถึงที่พักนะจ๊ะรวมระยะเวลาการเดินทางของเราที่เผื่อเวลากินข้าวเผื่อเวลาเดินตลาดเผื่อเวลาไปนั่งชิลจิบกาแฟเนี่ยจากกรุงเทพถึงที่พักเนี่ยนะจ๊ะสิบชั่วโมงพอดีเป๊ะเธอเอ้ย รีสอร์ทที่เราพักในทริปนี้คือ Secret เกาะกูดนะจ๊ะ ค่าที่พัก สาม วัน สอง คืนและ สอง ห้องทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตกห้องละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนจ้ะ ขอพาทัวร์รีสอร์ทแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคะเผื่อใครกำลังมองหารีสอร์ท ตอนที่เราจองเนี่ยคือช่วงวันที่ ห้า ธันวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเต็มนักท่องเที่ยวเยอะมาก รีสอร์ทที่เจ๊จองมานี่จองล่วงหน้าเกือบ ห้า เดือนค่ะทุกคนเหลือแค่ สาม ห้องตอนที่เราจองเป็นไงโอ้โหเราเลยได้ห้องแบบเฉียดฉิวมาก ห้องที่นี่สะอาดนะจ๊ะ มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผม ขนมและน้ำในวันแรกที่เขาวางไว้ให้เนี่ยทานได้เลยนะจ๊ะ เพราะเขาบอกว่าเป็น welcome ก็คือกินได้เลยไม่ชาร์จเพิ่มนะจ๊ะ ที่นอนผ้าห่มสะอาด แต่วันที่เราไปเนี่ยผ้าผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำอาจจะมีกลิ่นอับๆนิดนึง เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนเยอะนะคะทุกคน มันเป็นช่วง high season ห้องน้ำมีครีมอาบน้ำแชมพูหมวกคลุมผมเซ็ตแปรงสีฟันยาสีฟันไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ในห้องน้ำมีโซนเปียกโซนแห้งแยกกัน แอร์เย็นจ้ะ แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบขี้เกียจไปไหนแล้วแบบอยากอยู่ในห้องเนี่ยเขาบอกว่าก็จะ drop นิดนึงเพราะอากาศมันร้อนแอร์มันจะไม่ฉ่ำตามปกติ แต่ตอนคืนก็คือฉ่ำตามปกติเลยนะจ๊ะ ราคารวมอาหารเช้าหนึ่งมื้อนะคะทุกคนส่วนอาหารกลางวันและอาหารเย็นมีบริการให้จนถึงสามทุ่มถ้าเกิดว่าใครอยากจะนั่งชิลๆที่รีสอร์ทนะจ๊ะอาหารก็แบบรสชาติใช้ได้เลย บาร์หน้าหาดบริการถึงเที่ยงคืนก็จะมีอ่า soft drink ต่างๆสำหรับในส่วนของค่าอาหารนะคะค่าอาหารเย็นสำหรับเจ๊สี่คนในรีสอร์ทเย็นวันแรกเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท อันนี้เจ๊แจ้งไว้ให้เพื่อที่จะให้เห็นราคาคร่าวๆนะคะทุกคนว่าอาหารมันจะประมาณไหน อย่างหนึ่งก็จะประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าก็เป็นปกติของสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆกับส้มตำเฟรนช์ฟรายทอดที่หน้าบาร์เนี่ยก็ประมาณ หกร้อยสิบ บาท ราคาอาหารและน้ำดื่มที่นี่ก็จะสูงกว่าบนบกเป็นปกตินะคะทุกคนค่ะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ Secret เกาะกูดเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่อยู่สุดปลายเกาะเลยค่ะเธอเวลาขับรถมาเนี่ยมันจะต้องข้ามสะพานไม้มันก็เลยเป็นรีสอร์ทที่ค่อนข้างส่วนตัวมากคนไม่พลุกพล่านเพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่พักที่นี่เขาก็ไม่ค่อยมากันค่ะทุกคนค่ะมันไกลนะคะชายหาดที่นี่ก็เลยแบบว่าเออส่วนตัวหน่อยแล้วก็เป็นชายหาดที่สวยทุกช่วงเวลาจริงๆนะคะทุกคนค่ะทั้งช่วงเช้าที่มีแสงอาทิตย์รำไร แล้วก็แบบว่าลมเย็นๆช่วงบ่ายที่คิดว่าจะร้อนแต่แบบเฮ้ยเธอมันไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดค่ะแสงของพระอาทิตย์ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเป็นแสงที่สะท้อนทรายสีขาวๆกับน้ำใสๆแล้วมันสวยมากเธอสวยมากจนอดใจเล่นไม่ได้ก็คือฉันสู้แดดมากนะจ๊ะทริปนี้ช่วงเย็นโอ้โหเธอช่วงเย็นแสงอาทิตย์ตกอ่ะมันเป็นสีส้มสีชมพูอ่ะเธอสมองโล่งเลยไปนั่งแบบนั่งโง่ๆคือเป็นความนั่งโง่ๆที่มีความสุขที่สุดและถึงแม้ว่าเย็นวันนั้นเจ๊จะมีงานด่วนเข้ามานะคะทุกคนแต่พูดเลยว่าเป็นการทำงานที่สบายมากหัวไบรท์สมองลื่นสุดๆเลยเพราะว่าตรงหน้ามันสวยขนาดนี้ค่ะเธอกลางคืนอ๋อเธอกลางคืนเจ๊นอนไม่หลับจริงๆเพราะมันเหมือนกับว่ามันตื่นเต้นตลอดเวลากลางคืนก็เลยเดินออกมาดูน้ำทะเลที่น้ำมันลงจนเห็นสันดอนทรายเลยนะคะคุณคะเห็นแสงสีเขียวๆจากเรือไดหมึกที่ปลายขอบฟ้าแล้วก็ดาวที่สวยมากจนอดไม่ได้ที่จะยกโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บไว้ดูเลยเธอมันมันสวยมากจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าจะจดจำช่วงเวลานี้ไว้ปีหน้ามาอีก <laughs> สำหรับที่เที่ยวบนเกาะกูดเนี่ยเราจะซื้อทัวร์ไปก็ได้นะคะทุกคนตามแต่ละรีสอร์ทเขาจะมีให้อยู่แล้วก็แค่ถาม front เขาก็จะจัดให้หรือจะไปเองก็ได้ก็จะมีสอง option ก็คือเช่ารถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเช่ากับทางรีสอร์ทได้เลยเจ๊เชื่อว่าทุกรีสอร์ทมี option นี้หรือจะเหมารถชาวบ้านพาเราไปเที่ยวก็ได้ค่ะเจ๊ก็จะใช้วิธีตอนที่ขึ้นรถจากท่าเรือมาที่รีสอร์ทเจ๊ขอเบอร์โทรไว้เลยจ้าขอเบอร์โทรคนขับไว้เลยแล้วก็ถามเขาว่าเผื่อพรุ่งนี้พี่ว่างไปพาเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะเราก็โทรไปหาเขานะจ๊ะค่าเช่ารถนำเที่ยวสี่ชั่วโมงเนี่ยเหมารวมนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทการเช่ารถเหมาชั่วโมงแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องไปตามโปรแกรมทัวร์ของเขาแต่เราสามารถพอยได้ว่าเราอยากไปไหนซึ่งในใจเจ๊มีอยู่แล้วนะจ๊ะก็บอกเขาว่าอยากไปหาดคลองเจ้าอยากไปพายเรือคายักอยากไปน้ำตกแล้วก็อยากไปคาเฟ่ที่มีข้าวแล้วก็มีกาแฟให้กินด้วยพี่ช่วยเรียงให้หน่อยว่าจะไปตรงไหนก่อนดีนะจ๊ะทุกคนพี่คนขับเขาก็บอกว่างั้นเริ่มจากหาดคลองเจ้าเลยจ้ะ หาดคลองเจ้าเป็นชายหาดที่เต็มไปด้วยรีสอร์ทเรียงตามทางเลยเธอ น่าจะเป็นหาดที่คึกคักที่สุดในเกาะกูดแล้วนะเจว่าเราสามารถมาเดินเล่นหรือเล่นกิจกรรมทางน้ำที่นี่ได้ครบเลยนะจ๊ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์เล่นน้ำเนี่ยจะอนุญาตให้เช่าได้เฉพาะคนที่พักในรีสอร์ทนั้นๆ แล้วรีสอร์ทตรงหาดคลองเจ้าว่าอืมราคาแบบอืม <laughs> ทรายที่นี่ละเอียดเหยียบแล้วนุ่มเท้ามากน้ำทะเลใส ลมทะเลแต่แปลกนะลมทะเลที่นี่ไม่เหนียวอย่างที่คิดนะคะทุกคนคือมันมีความเหนียวน้อยกว่าที่อื่นๆไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าไฮไลท์ของหาดคลองเจ้าก็คือต้นมะพร้าวคู่หักเก้าสิบองศาที่มีชิงช้าผูกไว้ให้เราถ่ายรูปด้วยค่ะทุกคนค่ะขอบอกเลยว่าหาดนี้แบบสวยสวยจริงๆเธอเล่นน้ำทะเลแบบโอ้โหไม่อยากขึ้นเลยอ่ะเพราะว่ามัน เธอดูภาพเธอเธอเธออยากขึ้นปะล่ะมันม่วนอ่ะมันสนุกกับเธอแต่ก็นะเรามีที่อื่นต้องไปนะจ๊ะและน้ำทะเลเสร็จแล้วเราก็โทรเรียกพี่คนขับรถพี่คนขับก็บอกว่าเดี๋ยวผมพาไปล้างตัวที่น้ำตกคลองเจ้าฮะอุ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ทัดดาวบุษยา <laughs> เดี๋ยวผมพาไปล้างตัวที่น้ำตกคลองเจ้าอาจจะได้สบายเนื้อสบายตัวนะจ๊ะเราก็ไปกันจ้ะ
ตั้มขา
พี่ตั้มคะ เฮ้ยนักท่องเที่ยวเกาหลีท่านหนึ่ง
น้ำตกคลองเจ้าเป็นน้ำตกขนาดกลางบนเกาะกูดนะจ๊ะ ความสูงโดยรวมก็จะประมาณ สิบ เมตร มี สาม ชั้น ชั้นล่างจะมีแอ่งน้ำใหญ่ๆ ที่แบบใสเลยอะเหมาะกับการเล่นน้ำมาก แล้วก็จะมีอ่าโขดหินที่แบบว่ามีน้ำแบบไหลลงมาเหมือนหินสไลด์ค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงที่เราไปอะมันเป็นช่วงน้ำน้อย ชั้นที่เป็นหินที่เป็นลานหินแบบเรียบๆเหมือนแบบเหมือนสไลเดอร์เนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีน้ำค่ะทุกคน ก็ต้องเดินขึ้นไปอีกด้านบนสุดก็จะเป็นธารหินที่มีน้ำไหลลงมาเป็นแอ่ง อันนี้เล่นน้ำได้มีน้ำขังให้เราเล่นเลยนะคะ ซึ่งมีจุดโดดด้วยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เจ๊ใจไม่ถึงพอ เจ๊ขอเล่นน้ำสบายๆอยู่ข้างล่างแล้วกัน ดูฝรั่งเขาโดดกันไปนะคะ หน้าทางเข้าเนี่ยจะมีห้องน้ำนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบเออเผื่อมีคำถามว่าเธอฉันปวดห้องน้ำขึ้นมาจะเข้าได้ที่ไหน หน้าทางเข้าน้ำตกเนี่ยมีห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตกนี้ไม่มีค่าเข้านะจ๊ะ พอเล่นน้ำทะเลแล้วก็มีความเหนียวเหนียวตัวหน่อยๆใช่ปะแล้วก็มาเล่นน้ำตก เธอมันฟินสุดๆ น้ำตกเย็นมากใสมาก แล้วก็แบบสบายตัวเลยแบบได้ล้างตัวนะจ๊ะ พอล้างตัวเสร็จเนี่ยเราก็ขึ้นรถกันต่อไป เพื่อที่จะไปกินข้าวค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่ที่พี่คนขับรถพาไปนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีที่พักอยู่ในตัวด้วยที่ชื่อว่าแมงโกรฟนะจ๊ะ ก็จะเป็นเฉลียงยื่นออกไปในคลองเจ้า ให้เรานั่งกินข้าวแบบสบายๆ ดูวิวของคลองเจ้าไปด้วยนะฟินอยู่นะคะทุกคนคะเราสั่งอาหารตามสั่งสี่จานปอเปี๊ยะหนึ่งแล้วก็เครื่องดื่มสี่แก้วรวมแล้วหกร้อยห้าบาท ราคาก็จะอยู่ประมาณแบบว่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป ถ้าเป็นเมนูซีฟู้ดก็จะมีความแพงขึ้นหน่อยนะคะ ปกติที่นี่มีบริการเรือคายักด้วย แต่วันที่เราไปเนี่ยเขาปิดให้ลูกค้าในรีสอร์ทใช้เท่านั้น เพราะว่ารีสอร์ทเขาเต็มนะคะทุกคนคะ ก็เลยได้ไปพายเรือคายักที่ร้านตรงสะพานปากคลองเจ้านะคะ ซึ่งตอนแรกขอบอกตรงๆเลยว่าอยากจะไปพายเรือแบบเอารูปเช็คอินตามแบบบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวเขาเฉยๆรูปมันสวยดี แต่เธอ พอฉันได้พายสักพักนะ อีฉันเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบมาพายคายักค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเราจดจ่อกับฝีพายของเราอะจดจ่อกับการบังคับการเคลื่อนไหวของเรือ ได้จดจ่อกับน้ำใสๆกับป่าโกงกางสองข้างทางที่แบบวิวดีมาก สลับกับวิวคาเฟ่ที่อยู่สองข้างทาง มีเสียงนกร้องมาตามลม บอกเลยว่าตอนแรกที่ไปพายอะคิดเลยว่าแดดร้อนแน่นอนแต่เช็คอินแล้วกันเงี้ยแต่พอพายไปสักพักเอ้า happy แล้วแดดร้อนๆอะพอได้พายเรือคายักไปแล้วว่าเธอน้ำมันจะกระเซ็นใส่ตัวใส่หน้าเราซึ่งน้ำในคลองจะเป็นน้ำจืดใช่ปะแล้วก็มีลมปะทะหน้า มันก็ไม่ค่อยร้อนอย่างที่เราคิด แล้วเธอมันสงบสุขเวอร์ค่าเช่าเรือคายักนะจ๊ะสองร้อยบาท ถามเจ้าของร้านบอกว่ามีกำหนดไหมกี่ชั่วโมง เจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้าพายจนกว่าพี่จะพอใจได้เลยครับ <laughs> เอ้ามีด้วยแบบนี้แต่ว่าปกติแล้วเขาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงนะจ๊ะก็สอบถามเขาได้เพราะเจลืมถามเขาเหมือนกันว่าชั่วโมงเท่าไหร่เห็นเขาบอกว่าจนกว่าจะพอใจก็ลงเรือเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็กลับที่พักเราก็ไปเล่นน้ำที่หน้าหาดของ Secret เกาะกูดรีสอร์ทกันต่อเลยเธอไม่พักผ่อนนะจ๊ะ เพราะตอนที่กลับไปชายหาดมันสวยอีกแล้ว มันสวยมากจริงๆเจ๊ว่าชายหาดคลองเจ้าก็สวยแบบหนึ่งชายหาดที่ Secret Beach ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะเธอ อันนี้มันจะเป็นแนวแบบ private มากๆอ่ะมีแหลมยื่นออกไปแล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นหนึ่งแบบแล้วก็มีสันดอนทรายที่มันถ้าเกิดมองมุมสูงจะเห็นเลยมันจะเป็นสันดอนทรายที่มันเชื่อมไปกับเกาะแรดที่อยู่ข้างๆมันสวยไปอีกแบบนะคะทุกคน ตกเย็นมาเจ๊ก็มานั่งชิลริมหาดดูพระอาทิตย์ตกเธอ คือมันสวยทุกช่วงเวลาและสวยจนไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไง ให้ภาพมันบรรยายแทนแล้วกันเนาะ วันที่สามเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะจ๊ะ ท่าเรือที่เราจองเนี่ยเขาจะส่งรถมารับที่โรงแรมเลย ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แค่นัดเวลากับทางท่าเรือให้แน่ใจ แล้วก็เช็คเอาท์ก่อนเวลาสักหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราต้องเดินทางจากโรงแรมเนี่ยไปท่าเรืออีกเนาะ อ่านี่ก็คือทั้งหมด สามวันสองคืนของเจที่เกาะกูดนะจ๊ะ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกัน ค่าใช้จ่ายแบบไม่รวมค่ากินค่าอาหารนะจ๊ะทุกคน อันนี้เจแยกออกมาให้เพราะคิดว่าทุกคนน่าจะปัจเจกบุคคลค่ากินค่าอาหารอะไรใดๆนี้ก็เจจะเอาไม่ไม่เอาเข้ามาใส่แล้วกันนะจ๊ะ เอาเข้ามาใส่แค่สิ่งที่จำเป็นสำหรับทริปนี้นะคะ และนี่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ สี่ คนประกอบด้วย ค่าที่พัก สาม วัน สอง คืน The Secret เกาะกูดนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ สี่ คนนะจ๊ะ ค่าเรือข้ามฟากไปกลับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท ค่าเหมารถพาไปเที่ยว สี่ ชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าน้ำมันขับรถไปจากกรุงเทพ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ไปกลับเลย รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาท คิดเป็นราคาต่อคนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจ้า อยากจะบอกว่าทริปเกาะกูดเนี่ยเป็นทริปในฝันของเจ๊เลย เจ๊อยากมาหลายปีมากแล้วนะทุกคน แล้วก็สานฝันให้เป็นจริงได้ในปีนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นทริปที่อยู่ในความทรงจำและเป็นทริปที่ดีที่สุดแห่งปีเลย ขอบอกเลยว่าทริปเกาะกูดมันกูดมากอย่างที่ทุกคนบอกจริงๆค่ะทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าใครมี plan หรือตั้งใจอยากจะมาเยือนเกาะกูดสักครั้ง แต่ยังลังเลอยู่เจ๊บอกเลยว่าไม่ต้องลังเลเธอมาได้เลย การเดินทางก็สะดวกนะจ๊ะ แล้วก็หาดทรายทะเลสวยอย่างที่เราเห็นในโซเชียลจริงๆ แต่ว่าถ้าเรามัวแต่มองดูบนโซเชียลเราก็จะไม่รู้ว่ามันกู๊ดยังไง เพราะฉะนั้นเจ๊เชียร์ให้ทุกคนมา feel good ที่เกาะกูดกันแบบด้วยตัวเองดีกว่าจ้า ทริปนี้เจ๊หวังว่าจะช่วยทำให้คนที่แบบว่าอยากจะมาที่นี่เนี่ยได้วางแผนแล้วก็ได้ข้อมูลในการเดินทาง เพื่อที่วันไหนที่ทุกคนตามรอยเจ๊มาเนี่ยก็จะได้สะดวกสบายหายห่วงนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแกงเอาไว้อยู่ใน YouTube แล้วถ้าเกิดว่าดูใน Facebook ฝากไลค์คอมเมนต์แชร์ให้คนที่อยากจะไปเกาะกูดแล้วไป feel good ด้วยกันจ้านี่ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า bye.